มาสบายดีทุกคนเนาะมาเจอกันอีกคลิปกับสาของวันเสาร์เนาะคลิปนี้กับกดมาสองคนบอได้มาเฮ็ดคอนเทนต์อย่างเนาะสำหรับคลิปนี้เอาคลิปมาลงให้มันครบทุกๆุกวันเสาร์เนาะเดี๋ยวสี <The S 1> ลมกันตอนนี้เขาก็เข้ามาแบนตัวละครกันไปก่อนมาเบ่งนิ่วกันเนาะว่าคลิปนี้จะจบได้แยกตัวแล้วก็บีลสนไปได้หรือบอ ตอนนี้ก็แบนฮีโร่เป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะคิดฮอดเดย์ฮะคิดฮอดไผ่ก่อนเฮ้ยช่วงหนีค่อยโบได้คอยเข้าเกี่ยวเนาะเพราะว่าโบมีเวลาบบกูว่าอาทิตย์นี้สี่ติดท็อปลาวน้ำเขาโบเนาะจากสี่ทีเท่าใดอ่ะตอนนี้เขาก็มาลักบัากันไปก่อนเนาะฟาดไปสองบาทสามบาทสี่บาท ห้าบาทกืนกินแบบง่ายๆไปเนาะแล้วมาลักคลิปน้อยมันตอเลยเนาะดึงเข้ามาปลาลากมากินอยู่น้ำเนาะทยหมวนตัวเฮียคว <Face S 1> <c oughs> ามมันเป็นไงวะ <the team. S 2> คือโบเห็นไมเ้เถอะ <c oughs> เรียบร้อยเนาะลักไปได้ทั้งเลดแล้วก็คลิปน้อยมันมากดสโลโยอกไปบาทนึงเนาะ ตอนนี้เราได้วิลซีเป็นทีเ่เรียบร้อยแล้วเนาะแยกล่างออกมาเห็นเลยลาใกล้ตายแลนะ้วดูฟัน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 ขูบห้าบ่าแล้วสาไล่หามขาดไปคาบ้าเนาะจังหวะนี้สกอร์รวมอยู่ที่สองต่อหนึ่งเนาะข้าจะขึ้นน้ำไปหนึ่งคิวนั่นเองมากับมาฟาร์มกันไปก่อนเดี๋ยวเอาไปไล่ฆ่าต่อเนาะตอนนี้ก็เห็นเหงื่อแล้วเนาะเดี๋ยวเขามาท่าท่าแบบนึ่ง จำซาทาเลี้ยวฟาดชิดไปก่อนโู้ตอนโซ่กันยางมันค่อยทอดล่างมาดูดฟัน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 แล้วสไลด์ทางด้านของฟันโก้ไรฟันสามบ้านห้ามฆ่าไปเนาะแล้วมาถาทาสองลีเนาะฟาดเป็นก้อนบ้านหนึ่งแล้วดูดฟัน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 สไลด์ห้ามฆ่าไปคาบอมเนาทางด้านของลายลาแล้วล่างแทกามันก่อนเนาะตอนนี้ค่อยเกมมาแล้วสามโตนันเด็กเนาะ กร็รวมอยู่ที่4ต่อ5เอฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเอาหูผาด่างเปิดตาให้ค่อยเนาะค่อยต้องหนีก็จังหวะนี่เกือบตายถอยถอยมาตั้งลักโอ้โหจอนซานตามเต็มๆค่อยเปิดตาสองซวยบ้านหนึ่งแล้วถอยออกามาเนาะโอ้โหอะไรละฮันตีด้ดาวโบชึกเนาะบอลชึกหายแน,น่นอนไปลุยกันต่อเนะอาะถอดลากมาจาังหวะนี้ดูดฟันฟันฟันเอาไล่ยลามายินทับตาแล้วสไลด์ห้ำขาดเลยเนาะ แล้วกลับมาตั้งรักก้อนโอ้โหเกือบอากาศโดดฟาดเนาะข้ามาจังหวะนี้เอาบังกืนบับแล้วโคตรล้างออกมาหาเงืยเป็นลรล้างกันแล้วกันเนาะตายแล้วโดดฟัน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 โอ้โหถือเป็นสี่บาทแล้วมาฟาดบาทหนึ่งหำคาดไปฟาดลิปไปก้อนโอ้โหจะได้ต่อเลเนาะแล้วโดดฟันฟันฟันขาป้อมเนาะตา่ฟาดแบบนึงเอรล้างแทงมาฟาดต่อเรียบร้อยเนาะหำคาดไปขาป้อมตอนนี้เกมมาได้แล้วหกตนั่นเอง การพามาจังวานี่จก่อรวมอยู่ที่16ต่อเข้าเนาะมาโรยเอียนต่อโดดฟันฟันฟันทำคาดไปหนึ่งทำคาดไปสองเนาะโอ้โหจังวานี่ได้คิวมาแบบง่ายๆเลยมาบาดังต่อเลยเป็นไรซาไลคูลเนาะนี่นล้างแค่มาก่อนกันแล้วกัน <c oughs> โอ้เถิงเนาะไปลรยเอียนต่อท่อล่ามาจังวายโดดฟันหายไปเนาะทางด้านของไลล่ะเราซาไลทางด้านของฟังโกโต นลบทาไปก่อนบาทหนึ่งเนาะแบบดิจิตอลโดดฟันฟันแต่บอชิซาไลยด้วอ,อีเอาล่างแงบบาท่มาฟาดเรียบร้อยเนาะห้ามคาดใสฟังโกดิงแต่บอชิโอโหจังหวะนี้เอาตอ่อได้เป็นไรวะาโกดทาสองใส่บาทนึ่งฟังโกแฟดมาจับก่อยโอ้โหจังหวะนี้เราทูบวาดไปบาทหนึ่งหายแล้วพี่โอ้โหโโหิวคิวเกินไปเนาะกลับบอกลับ ทังหวานี้ดึงทางนั้นของบูโนมาบูโนใส่เลยเนาะยิงใส่โอโหบาดเดียวเท่านั้นจะรอดไปได้หรือโบรอดไปได้เนาะแบบน่าเจอดายที่ทางนั้นบบาดังลอกละทำป้านทุบหน้าบาดเดียวแตกเนาะดังนั้นบูโนทางนั้นจอนสันครับโอเดตเข้ามาเติมเนาะโอเดตเปิดนาทีแล้วแฟรใส่ทางนั้นบูบาดังหายเนะาะทังหวานี้โบคุ้มเลยสามแรกหนึ่งลุยต่อเนาะ โอ้นางมาจังวะนี่โดดฟัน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 สาไลแต่บบถึงไลฟาโตกันแล้วกันฟาดสองบาทสามบาทสี่บาทห้าบาทสาไลโดดฟัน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 หายเนาะจังหวานี่น่าจะออลูกาโตเลยได้นองยานี่แต่ว่ามาตั้งรักก่อนกันแล้วกันเนาเพความบอดภพ่ถดแล้วมาจังวานี่ไลบาทหามารูกาเนะโดดฟัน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 เราสไลไปบานหนึ่งฟาดไปสองบาทสามบาทสี่บาทแตกไปเนาะ แล้ล้างแพงมาสร้างรากก้อนกันแล้วกันโอ้โหอุยซวยกันยางมันบาดผ้ามาจังวานี้เรามาเอารอดก้อนกันแล้วกันเนาะจะก่อรวมตอนนี้อยู่ที่เสาต่อเสาสามเนาะตีตื่นขึ้นมาแล้วเกินยินไปเนาะเรียบร้อยโอ้โอกาสยู่คนเดียวทอดล่างมาใส่เลยเป็นไดโดดฟัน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 โอ Hah, okay. น้แต่บ่ถึงเนาะฟาดไปฟาดไป ต้องกดล่างมาแล้ววะทางกเ็เดาหุ้มเบใส่ล่างแท้ค่อยเมือนแล้วปะแกแค่ไหนดูเรียบร้อยนาะถึกบูนโนเก็บเาเกมไปแต่ว่าบูนโนก็ถือแต่ละงฟางโก้เก็บเอากจากเกมไปด้วยกันนาะใส่ลุกยันต่อนาะถอดล่างออกมาจังวานี่มาหาเงือกก่อนก็นแล้วกันเห็นแล้วนาะเป็นทางนั้นหูไลยล่าดูดฟันโก้ไปสามบาทแล้วสไลด์หามคาดไปคาป้อมนาะเก็บมาแล้วสาาิบส,ส,สามตัวเอง ไปไฟกันต่อเนาะโทดล่ามาจากวานี้โดดฟันทั้งนั้นอบาดังยืนฮับพาไปเต็มๆแล้วสไลด์หามคาดไปเนาะไล่ฟาดฟังโกต่อเลยก็แล้วลบแบบดิจิตอลต่อแล้วโดดฟัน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 สไลด์หามคาดไปคาบ้อมเนาะเกมมาแล้วสิบห้าตัวนั่นเองแต่ก่อรวมตอนนี้อยู่ที่เซเกตต่อสามสิบนั่นเองแต่ยังนำอยู่สามคิวเนาะไปรู้กันต่อโดดฟันคตรสาบบ่าแล้วสไลด์ฟาดไปบ้านนึ่งหามคาดไปคาบ้อมเนาะทางนั้นหงรัวอี อะไรปาดหามตัวน้องอ้วแบวบโอ้ย,อยลานาะยิงก้อยล่างแตกไปแล้วทางนานของฟังโกกับบาดังมันลุมปาดหามค่อยนาะเรียบร <c oughs> ้อยมาเตือนยินบัฟไปก้อนเขาได้รอดมาแล้วนะจังหวะนี้ปิดแล้วถอดล่างมาโดดฟัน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 เราซอยหามคาไปหนึ่งปาดหามคาไปสองไายดังได้ของบาด,ดังต่อเนาะแล้วสายโอ้โหโโโโแต่ว่าถึกยุกมาโดดฟันแตกบอดคันน้อล่างแตกไปก้อนโอ้โหโคตรเจไดายเลย เัินด้คิวมาแน่นอนน้องยาเนาะอ่ะถอดล่างไปลุยกันต่อเนาะเหยาวๆเลยเห็เนเหงื่อแล้วโดดฟันฟันฟันโคตปิดสามบาทเราตาไล่ห้ามฆ่าไปหนึ่งแล้วมาถูกป้อมเลยกันแล้วกันเนาะฝู่แบบบวกเก่งใจไพ่แล้วโดดฟันฟันต่อตาไล่ฟัอีกฟันไงห้ามฆ่าไปฆ่าเพราะนอนดังนาะแฟนโก้บวกกับบ่ฮะ,ะกอ่อรวมกันอยู่ที่34ต่อ35เนาะทีมกับจ้ยังน้ำอยู่หนึ่งคิวนั่นเอง ไปนู่นไปนออ่ะโดดฟันจังหวะนี้โคบไปสามบ้าแล้วซาไลห่หำคาดไปนอทางนั้นหงลายลาเกมสั้นครับโดดมาตามป้อมนอค่อยงางว่าฟันบาดเดียวหายนอแล้วโดดฟันทางนั้นวงรัวอีโต้สาไลห่หำคาดไปนอกเกมมาได้ทีปเบอร์คิวฟาดป้อมแตกไปนอสำหรับเกมนี้ก็จบมาในอีพีสาวสามโตนั่นเอง hey, ตายไปสี่นะสำหรับเกมนี้ก็บจบลงไปแล้วมือนี้ไพ่ว่างกะเข้ามาเล่นน้ำกันเนาะเดี๋ยวค่อยเห็นไพอ่อนเกมอยู่ค่อยสี่ส่วนกันแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า